สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาวันนี้แต่ละท่านนะคะขออนุญาตนะคะได้รับรางวัลอะไรกันบ้างคะ
ก่อนเลยไหมคะ
ของเฉียงเป็น Best Travel Influencer Award ครับ
นี่จาก
ก็เป็นรางวัลที่ภูมิใจมากแล้วก็อยากได้มาหลายปีแล้วครับ ในที่สุดปีนี้ก็ได้ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมเป็นศิลปินเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยญี่ปุ่น
ของเชอเป็น Business Influencer ค่ะ
นักธุรกิจเลยนะเราปีนี้
<laughs> ใช่ เปลี่ยนแนวแล้วเปลี่ยนแนว Inspiration ไม่ใช่ Influencer Inspiration จริงค่ะ
ผมก็เป็นฝั่งของ business ครับ business inspiration เหมือนกัน
ค่ะ
กับความรู้สึกกับการรางวัลที่ได้รับในวันนี้ครับเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงกันบ้างคะ
ผมเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ
ก็คือรางวัลเนี้ยผมเห็นรุ่นพี่ไอดอลหลาย ๆ คนอ่ะเขาได้กันหมดแล้ว แล้วก็คิดว่าเออสักวันเราจะได้ไหมนะ แล้วก็เป็นวันนี้ครับ ก็อย่างที่บอกว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆ แล้วก็ดีใจที่ได้อยู่ร่วมกับไอดอลของผมทุกท่านตรงนี้ด้วยครับ
ครับ
ฝากตัวกับพี่ๆด้วยครับ
ฝากเลยค่ะ
พี่โน่ฮะเราก็ทำงานเกี่ยวกับญี่ปุ่นมาหลายปีเหมือนกัน
ครับก็ดีใจนะครับไม่คิดว่าจะได้รางวัลก็ทำไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องเก็บขยะเรื่องไปดูโรงงานขยะที่ญี่ปุ่นเพราะว่าอยากให้บ้านเรามีแบบนั้นบ้าง จนมาได้เล่นคอนเสิร์ต เกี่ยวกับไทยญี่ปุ่น ก็ดีใจครับที่เขาได้เห็นเราสตาร์ทมอไซค์
ความเป็นญี่ปุ่นนี่มันเป็นที่ชื่นชอบในของพี่โน่อะ
จริงๆแล้วผมว่าเป็นประเทศที่น่าเอาเป็นแบบอย่างในหลายๆอย่างของเขาทั้งในเรื่องของแบบ ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเทศเขาเจริญนะฮะแต่ว่า เขาก็มีความเป็นตัวเขาเองอยู่ผมก็คิดว่ามีหลายอย่างที่เราน่าจะ เอามา เป็นไกด์ได้ในการที่เราอยากจะพัฒนาบ้านเราอะไรเงี้ยแต่โดยเฉพาะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมได้ยินว่าเขาก็เคยมีปัญหาในเรื่องของการจัดการขยะเหมือนกัน ครับก็เลยคิดว่าอยากให้เราเป็นแบบนั้นบ้างครับอืม
ก็อยากได้ต้นแบบหลายๆอย่างจากเขามาในการ
ใช่ ใช่ใช่ครับเรื่อง
ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม
จิตสำนึกเรื่องอะไรต่างๆแต่ว่า เสน่ห์ของบ้านเราก็มีเหมือนกันที่เราควรจะต้องเก็บรักษาเอาไว้ถ้าเกิดว่าเราเอาสิ่งที่ดีของเขามารวมกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วแล้วเอามาปรับปรุงในสิ่งที่เราไม่ดีผมก็คิดว่ามันคงจะทำให้บ้านเราน่าอยู่ขึ้นเยอะครับ ครับ
มาเจอปางมาก
ค่ะ
เรามาจากไอดอลที่สไตล์ญี่ปุ่นเลย
ใช่ค่ะก็
เป็นยังไงบ้างฮะ
เป็นคนที่เติบโตกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นมานานตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วค่ะการ์ตูนอะไรเงี้ยก็ได้รับเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจข้อคิดต่างๆในการใช้ชีวิตก็มาจากการ์ตูนค่อนข้างเยอะแบบกัมบาเรสู้ๆนะอะไรความพยายามเต็มที่ทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดีใจที่วันหนึ่งก็มาถึงฝั่ง ไอดอลแล้วตอนนี้ก็มาฝั่ง Business Inspiration ด้วยเหมือนกันก็ดีใจมากๆที่ยังมีส่วนได้ส่งเสริมสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบค่ะ
เป็นไงให้กับคือจากจุดที่เราเป็นไอดอลแล้ววันหนึ่งเรามาเป็นนักธุรกิจแล้วเกี่ยวที่ทำงานเกี่ยวกับญี่ปุ่นแล้ว
ค่ะ ก็เรียกว่ายังไม่ขนาดนั้นแค่มีประสบการณ์ในการทำงานไอดอลอยู่แล้วหลังจากนั้นก็เลยได้ใช้ประสบการณ์เหล่านั้นเอามาช่วยน้องๆในวงดูแลข้างหลังบ้านแล้วก็รวมถึงอาจจะพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นในอนาคตได้ด้วยค่ะ
จริงๆแล้วเชฟบางชอบอะไรในความเป็นญี่ปุ่น
ถ้าโดยความถนัดเนี่ยจะชอบงานเบื้องหลังค่ะแต่ว่าความเบื้องหน้าก็ทำได้อ่ะ
ขนมโตเกียว ชอบขนมโตเกียว
ชอบขนมโตเกียวชอบไปโตเกียวใช่ค่ะ <laughs> จริง
ครับ กินมาตั้งแต่เด็กครับ เคยกินไหมครับ
แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะก็
อะไรครับ
ขนมโตเกียว
ทำได้ทั้งสองอย่างค่ะแล้วก็คิดว่าตัวเองจะสายวิทย์ก็ได้จะสายบันเทิงก็ได้แต่ว่าอยากต่อยอดตัวเองในสาย
กินที่ญี่ปุ่นก็อร่อย
ผลพิเศษเป็นเบื้องหลัง management เป็นเบื้องหลังในการทำอะไรก็ได้ต่อไป
อ่ะขอบบ้างครับเป็นไง
ก็จริงๆช็อกหลายเรื่องครับ
กับรางวัลมันปีนี้
เรื่องแรกคือไม่คิดว่างานมันจะใหญ่ๆขนาดนี้มาปีแรกเลย
ค่ะ
เรื่องที่สองที่ช็อกก็คือไม่คิดว่าแฟนคลับจะ powerful ขนาดนี้เต็มไปด้วย passion นะไม่คิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นจะแน่นแฟ้นสุดๆขนาดนี้ ทาง Bitkub ก็สปอนเซอร์มาหลากหลายวงการแล้วครับไม่ว่าจะเป็นวงการนางงามแล้วก็สปอนเซอร์มา2 ปีนะวงการไทยลีกฟุตบอลไทยก็สปอนเซอร์มานะครับ ก็ อยากจะมาช่วยสนับสนุนความสัมพันธ์ระหว่างไทยญี่ปุ่นให้ดีขึ้นนะครับก็หวังก็ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากจะให้ Bitkub ช่วยทางด้านไหนก็ติดต่อมาได้ตลอดเลย
นี่บอกทางนู้นเลยค่ะบอกทางนู้นเลยเขาสนใจนะคะสปอนสปอน
ไม่คิดว่างานจะ powerful ขนาดนี้ครับ
เอาล่ะ promise นะคะ บอกที่ออกสื่อนะคะ
ช่วยทางด้านไหนก็บอกได้ครับ
ว่ามีการจับมือร่วมกันไปอีกกับทาง Japan Expo ไหมคะ
โอ้แน่นอนครับไม่โอ้โหเห็น passion วันนี้แล้วตกใจจริง
เห็นพลังของซอฟต์พาวเวอร์แล้วเป็นไงบ้างครับ
ๆไม่
กับ Bitkub
คือไม่คิดว่ามันจะยิ่งใหญ่แล้วก็เต็มไปด้วย passion ขนาดนี้ก็ผมคิดว่า Bitkub ยินดีที่จะช่วยสนับสนุนวงการนี้แน่นอน
จริงๆเรามองว่าเป็นในแกนไหนดีคะที่ Bitkub จะเข้ามาแบบว่าสนับสนุนเรื่องของทางแบบ Japan Expo ตรงนี้ได้บ้าง
โอ้จริงๆเรื่องของ เทคโนโลยีนี่แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมครับเราสามารถที่จะใช้พวก NFT เทคโนโลยีมาช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างอินฟลูเอนเซอร์กับแฟนคลับเนี่ยแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับเรื่องของเม็ดเงินแน่นอนครับ Bitkub ก็สปอนเซอร์หลากหลายวงการไม่เคยสนับสนุนวงการนี้มาก่อน ก็ในอนาคตก็คงจะต้องสนับสนุนrelationship ความสัมพันธ์นี้ให้ดีขึ้นแน่นอน
ฟ้าใสบ้างค่ะเป็นไงบ้างฟ้าใสวันนี้
จะบอกว่าแบบตื่นเต้นมากแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะได้รับรางวัลนี้ จริงๆฟ้าใสก็เติบโตมาตอนที่อยู่แคนาดาค่ะ ก็จะติดแบบอนิเมะซีรีส์ญี่ปุ่นมังงะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอได้มาในบทของนางงามใช่ไหมคะก็จะเป็น feel ในเรื่องของการเป็นทูตวัฒนธรรมการท่องเที่ยว แล้วก็เคยไปร่วมงานที่ญี่ปุ่นมาก่อนค่ะในฐานะ brand ambassador ของประเทศไทย แล้วพอนะตอนนี้เราก็เปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งไปช่วงซากุระ season ก็แบบรู้สึกว่าโหการท่องเที่ยวก็ดีอาหารก็อร่อย ก็รู้สึกภูมิใจที่มีส่วนร่วมในการเชื่อมความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างประเทศไทยกับญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเป็นแรงบันดาลใจในการ
ไปเตะปัง Happy birthday
ของแรงมากฟ้าใสดูของแรงมากเลยฟ้าใส
ใครเตะปลั๊กไฟ
แล้วเรายังไงคะ
เค้กอะ เค้กอยู่ไหน
เค้กเค้กเค้ก ไม่เกิดใครไม่รู้
วันเกิดพี่ท็อป
มาแล้วมาแล้ว แกล้งฟ้าใสมากเลย
แก
เออ
<laughs>
อาฟ้าใส
เอามาแล้ว
มาแล้ว
เย
เอามาแล้ว
การทำงานตัวนี้มันได้แรงบันดาลใจจากเวลาไปเที่ยวญี่ปุ่นมันได้แรงบันดาลใจอะไรกลับมาบ้าง
้
จริงๆในเรื่องของแรงบันดาลใจก็เหมือน จริงๆมันเหมือนตั้งแต่ไม่ว่าเราจะอยู่ประเทศไหนนะคะเราก็รู้สึกว่าเราสามารถมีการเข้าถึง วัฒนธรรมของญี่ปุ่นได้เราสามารถที่จะสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้เป็นที่รู้จักทั่วโลกได้อันนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบเข้ามาที่คิดถูกแล้วก็เป็น feel จากประเทศที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักตอนอ่ะหลายปีก่อน 20 ปีก่อนนะคะจนณตอนนี้ทุกคนก็จะมีคอสเพลย์จะมีอาหารจะมีในเรื่องของเพลงมีซีรีส์มีหลายอย่างมากเลยรู้สึกประทับใจค่ะใน exposure ที่เราสามารถได้
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ